สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ในนะพา ชาแนล พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ในนะพาคือเก่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียงอาจจะดังแน่เด้อเพราะว่ามื้อนี้แม่ปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย สิได้จักสอบนั่นก็ยังบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ
ทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ข้อยก็ได้เกี่ยวข้าวดอแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ยังเหลือแต่ข้าวกลางเนาะก็ยังบ่หลายปานใดข้าวกลางของเราก็ดี ยังบ่ทันพอเกี่ยว มื้อนี้เราก็ได้ให้รถปั่น มาปั่นออกซะก่อนเนาะ เนื่องจากว่าบ่มีหม้อง ไว้ข้าวแล้วก็ ฝนตกห่ำข้าวนำแหน่ข้าวเปียก คันว่าเราปะไว้โดนถ้าปั่นพร้อมกันกับข้าวกลาง ก็ย้านข้าวแบบ ตึกเน่าเนาะพี่น้องแล้วก็ ย้านข้าวออกงอกแหน่หมากใดที่ว่ามันบ่แห้งคักหั้นนะ แล้วเราก็สิปั่นเอาตัวที่เปียกน่ะตากเป็นหมากเอา ยังบ่รู้ว่าสิได้จักกระสอบเนาะพี่น้องเพราะว่า ปีนี้ข้าวนาเราก็บ่งามปานใด ก็มาเบิ่งมาลุ้นไปพร้อมๆกัน เนื่องจากว่า ปีนี้ข้อยก็บ่ได้ดำเอาเนาะพี่น้อง เป็นข้าวนาหว่านแบบ เราหว่านเอาหนึ่งมาก็นาเราบ่แม่นนาอ่างนาทามเป็นนาโคก คันสมมุติว่าดำก็ เดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องเอ้ยน้ำจั่งค้างจั่งอั่งเนาะถ้าดินอิ่มคัก อันนี้เราหว่านเอาก็ บ่งามปานใดพี่น้องหญ้าขึ้นก็หลายหลาย หญ้าแท้หญ้าว่า เรื่องหญ้านี่ยืนหนึ่งเลยพี่น้องข้าวนี่เป็นรองเนาะ สิได้จักกระสอบนั่นก็ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเลยจ้า เข้าแล้วมันชี้หายนะ แล้วเป็นที่เหี่ยมห้อยพี่น้องเอ้ย ได้สี่สิบกระสอบ นี่เป็นข้าวดอของเฮาเนาะ บัดนี้ก็ยังเหลือแต่ข้าวกลาง ยังบ่ทันอันนั้น บ่ทันสุก บ่ทันพอเกี่ยว กำลังเฮืองๆพี่น้องเอ้ย ได้สี่สิบกระสอบ เจ้าของรถปั่นเพิ่นก็เอาถอดซองกระสอบ ซาวสอบถอดสอบหนึ่ง มีแนวข้าวอยู่ สองอย่างมีข้าวแดงกับข้าวขาว ตัวนี้เป็นข้าวอีเตี้ยมุม ตัวนี้จะเป็นข้าวทาซิโนเจ็ดพี่น้อง มิดขาว ลดราคาปะอื้น นี่เพิ่นใส่เต็มเขาก็สิได้แบ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แบ่งให้พอดีมัดได้เนาะ แบ่งวนไปพี่น้องเอ้ย เจ็บหลังไปหลายเติบ มาฮอดนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ว่าเขามารับชม ฝากติดตามรับชม ในเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจในการที่ว่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี